สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะวันนี้พี่ต้อยก็พามา เดินออกกำลังกายทุ่งนา งุยนกเต็มเลยค่ะ ปล่อยน้ำเข้าแล้วนะคะ พอปล่อยน้ำเข้าเสียงเขียดร้องละ มีนกกระยางนะคะที่เห็นอยู่ นกเอี้ยง นกกระยางตัวขาวทั้งตัวเลยค่ะ เขียดร้องแล้วค่ะ ปล่อยน้ำเข้ามาเขียดก็ร่าเริงนะคะ มีน้ำ พอน้ำแห้งเขาก็ฝังตัวอยู่ในดินในโคลน พอน้ำเข้าเขาก็เริ่มร้องแล้ว นกกระยางเขาก็จะหากินลูกกบลูกเขียดหอย นะคะ แล้วก็แมลง เราไปดูนกกระยางใกล้ๆกันนะคะ วันนี้ ใครฟังข่าวบ้างคะรัฐบาลประกาศ คนละครึ่งเฟส4นะคะ ได้คนละ 1,200 ใคร ก็รัฐบาลช่วย 1,200 เราก็ 1,200 ก็เป็น 2,400 นะคะ ก็ยังดีนะคะเพราะว่าเราก็จะได้มา ซื้อกับข้าวซื้อ อะไรที่อาหารนะคะมันก็จะได้จ่ายน้อยลง อย่างซื้อหมูเราก็จ่ายน้อยลงซื้อโลนึง รัฐบาลช่วยเราออก <laughs> เราก็ออกครึ่งหนึ่งก็โอเคค่ะ นกกระยางเนี่ยเขาหยุดเลยนะเขามอง เขาเงยหน้ามองพี่ต้อยกันหมดเลยนะดู ทุกตัวเงยหน้ามอง ดูก่อนใกล้ๆ ทุกตัวมองมาค่ะดู สตาร์ฟเลยค่ะ เดินละเริ่มเดินละเริ่มเดินละ เดี๋ยวเราไปดูนกกระยางใกล้ๆกันนะคะ ย่องค่ะย่อง ย่องไปดูนกกระยางใกล้ๆกัน มาถ่ายตอนเย็นทีไรดอกผักบุ้งหุบ หุบทุกทีเลยค่ะนี่ค่ะ หุบแล้ว ดอกงวงช้าง อันนี้มันไม่ใช่หน้าฝนถ้าหน้าฝนนะคะ คันนาเต็มไปหมด เต็มไปด้วยสมุนไพรเต็มไปด้วยต้นหญ้าดอกไม้ ขึ้นนะคะ นี่ไปดูนกกระยางใกล้ๆกัน ดูนกกระยางใกล้ๆกันนะคะ ก็จะหนีคน แต่ถ้าไถนาไม่หนีนะคะ ไถนานี่นกกระยางก็ตามรถไถติดเลยค่ะ อุ้ยน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเดินนำหน้าเหรอ ไปจับนกมาตัวแล้ว ทุ่งนาลมเย็นสบายเลยค่ะดู ลมเย็นสบายนก เรามาดูน้ำในนากันดีกว่า ตอนนี้ต้นข้าวยังเล็กนะ หอยเชอรี่ก็ยังไม่มาวางไข่ เดี๋ยวโตหน่อยค่ะ หอยเชอรี่มาเต็ม ข้าวดิดข้าวเด้งก็ขึ้นเต็มหญ้าตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่านะคะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาชมทุ่งนายามเย็นนะคะ มาสูดอากาศ มาเทสปอด แต่วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนะคะ <laughs> ยังไม่รู้จะร้องเพลงอะไร เดี๋ยวไปค้นก่อน <laughs> การร้องเพลงนี้ก็ทำให้เราผ่อนคลายนะคะ หนึ่ง แล้วก็ทำให้เราบริหารปอดด้วยนะคะ ปอดเราก็จะแข็งแรงค่ะโอเคนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เราจะสู้โควิดมาด้วย เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน Thank you for watching. Welcome to Thailand ค่ะ พามาดูทุ่งนานะคะ บาย จุ๊บ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย